พี่น้องมาแล้วพี่น้องสบายดีพี่น้องพบพอกับสองบ่าวไซคือเก่าพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนหาอยู่หากินกลางคืนพี่น้องเจอแล้วตัวแรก อ่าโธ่ หอยหอยยังเกาะ
มันคือดักทางครับแทน
หอยยัง
หอยเดือบ่
หอยเดือพี่น้องหอยเดือป้าตัวใหญ่คักอลีมาโลตัวแรกเฮาตัวแรกเฮาแจ๋ว หากินกลางคืนพี่น้องมากับอ้ายเฮา
คนเก่าคนเดิม
คือเก่าคือเดิม ฮะ ได้ยังก็เอาเนาะแต่ที่แน่ๆคือคือมาหาหมักหอยพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศเนี่ยฮะเบิ่งแต่กลางเว้นเขาก็หาเบิ่งกลางคืนไปนำ เจอแล้วพี่น้องนี่นี่ นี่แล้วหอยพวกเฮาตามหานะ
เอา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 หอยคมนะ
โอ้ โธ่ ใส่ใหญ่พี่น้องใส่ใหญ่นี่ หอยอันนี้ถือว่าซ้ำนี่ใหญ่เลยเนาะ
ใหญ่
ใหญ่แล้วซ้ำนี่
ใหญ่จริงหมดตอนนี้แหละ
หอยคมบ่
มันบ่ อืมมันบ่แม่นหอยเชอรี่อันเชอรี่มันใหญ่
นี่เจออีกแล้วพี่น้องเจออีกแล้ว อยู่ป่าเขาพี่น้อง ป้าโธ่ กระปูก็เอาแล้วนะ พี่น้องลี่อยู่นี่ นี่ หัวบักใหญ่หรอก นี่นี่หัวหนึ่งนี่ เห็นบ่ ตัวนี้ได้ตัวบ่เห็นบ่
บ่เห็นทางนั้น
อืม เข้าไปที่ข้างมันมานี่ป้าโธ่กระปูแลนใส่รถ นี่โอ้หมอหอยนี่พี่น้องนี่นี่ หาอยู่หากินแบบสำบายโลดแบบบ้านๆเฮา พี่น้องนี่นี่นี่ โอ้นี่ อ้าโธ่นี่นี่หัวหนึ่ง
หัวเจ้าหัว
นั่นแน่นั่นน่ะ
เนาะ
อ๋อโธ่ ไปเบิ่งดูเออหัวใหญ่นี่ให้เก็บไหมเห็นบ่
บ่เห็นอยู่ไส
นี่นี่นี่ มันซ่อนอยู่นั่นนะเออนั่นในมือตัวเมื่อกี้นี่นะ
บ่เห็น
โอ้ยนี่ พี่น้องตาบ่ดีรอนี่
โอ้ยไฟโตเลยแห้งเกินไป
บ่ เนี่ยนั่นบ่ นี่พี่น้องใช่เจ้าว่านะ
มัน
น้อยๆนะ
บ่ได้น้อยบ่ได้แล้วนี่เด้
อาก้อยอ๋ออยู่พุ่น ใช่เบิ่งโอ้ย เจอเจ้าที่พี่น้อง ทางไผทางมันเด้อ หาเงินหาคำมันมาเด้อ อยู่แต่ตามหญ้านี่แหละพี่น้อง ใส่น้อยแล้วบัดนี้ แต่ว่าโอเคเท่านี้นะ นี่ ยาวต่อพี่น้อง อาพี่น้องบัดนี้ เขาเขามาป่าเบิ่งเขามาตามห้อง แถวป่านี่พี่น้องครับก็แถวใกล้ๆ แถวติดหน้าเฮานี่แหละ เป็นจั่งใด บรรยากาศคือวังเวงวังเวงอยู่
หัวน้อย
เห็นบ่ได้อยู่พี่น้องแต่บ่ใหญ่ไป จัดไปหัวหนึ่งพี่น้องแต่ว่าบ่ใหญ่ เขียดนางซา
ตัวหน่อยตัวหน่อย
นี่พี่น้องสามหัว เอาไหม ติดกันอยู่ นี่หัวหนึ่ง ลี่อยู่ขนาดได้หอยเห็นบ่
มันสิเห็นบ่
อันนี้หัวหนึ่งในไผ่เฮาแล้วก็นี่หัวหนึ่ง นั่น นี่เฮ้ย
โอเค
แต่ว่าหัวบ่ใหญ่พี่น้อง มองนี่นะ ลูก
อืม
ลูกหอยนี่เก็บมาใส่รถนะสามสี่หัวเก็บเก็บไป นี่พี่น้องนี่ นี่นี่ แล้วก็เดี๋ยว
โอ้
นั่นนี่หัวหนึ่งนะ
โอเค
เห็นบ่นะ พี่น้องหมานเจ้ว นี่อีกเจออีกแล้วนี่นี่
ไม่ใช่
น่ามองไผ่เฮานั่นดิเห็นบ่นี่ นั่นนั่นหัวหนึ่ง เจ้ว นี่ผลงานเฮาก็เริ่มแล้ว นี่ เจออีกแล้วนี่ เห็นบ่นี่
อืม
โอ้ยหลุดมือ
มันหัวนี่
นี่ นี่ ใช้อีก เจ้าอยู่หมองนี่นะ
เอาเบิดเลย
ตามมันห้องน้ำนี่พี่น้องนี่
เจออยู่
โอ้ยนี่จัดการเฮ้ยเห็นบ่พี่น้องนั่น เจ๊ เออมานอะไรเนาะนาน โอ้มานเฮ้ยเก็บเก็บเฮ้ยเจ้านานเห็นบ่พี่น้องมุมไก่พี่น้องนาน ตายเลยนี่ได
ตัว
โอ้มันขึ้นล้างน้ำ อืมโอ้พี่น้องอยู่ใต้น้ำพู เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันมันอยู่เลือกนี่
ยังเห็น
นี่ นี่นี่มันเกิดนี่เด้นี่ อืมแถวนี้นะนี่นี่แต่ว่าก็สิเห็นบ่คักพอเนาะพี่น้องเพราะว่า
น้ำเลิก
มันน้ำเลิกแล้วก็อีกอย่างมันก็อยู่ตามหญ้า นอนเคียงข้างกันเลย สองหรือสามสองบ่
สอง
เก็บมวนนะ ยาวๆโลดในในกระปูนั่นเห็นบ่กระปูลงเลยนะห้อยน้อยๆ แจ๋ว
จับ
นี่พี่น้องกำลังอัน กินอยู่ พี่น้องเฮาจะไปเบิ่งอีกน้องหนึ่งพี่น้อง ปกติน้องนี่สิหลายอยู่ได้
หญ้าลายบ่
หญ้าก็หลายพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่า หอยนี่สิเป็นจั่งใด ป้าโถ่เฮ้ย
เนี่ยหาหยังก็บ่เห็นเลย
เอ้อ เขียดเขียดพี่น้อง ตัวใหญ่อะไรเด้ เห็นบ่ในไผ่เขานะผมเขาจะเอาไผ่ออก เฮ้ยทนาจามแล้วฮะ เอาได้บ่นี่ เอาได้โอ้ยนี่เจออยู่นี่ นี่พี่น้อง ใส่พอดีแบบกำลัง โอเคเลย ไปพี่น้องไปยาต่อพี่น้อง ก็ลบลงทางเดิมนี่แล้วแต่ว่า เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งหมองในอีกพี่น้อง ในใกล้ๆรถเฮานะ หมองเขาจอด ไปเลาะเรื่อยๆนะ
เบิ่งมันสิเป็นอะไรเนาะ
เออเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดหม้องนี้นะเพราะว่า หม้องนี้น้องแบบสองสามน้องเลย ว่าเสียงกบเสียงเขียดฮ้อง เป็นจั่งใด น้องใหญ่บ่มีหอยบ่ โอ้พี่น้องเอ้ยอหลีใด ยังบ่พอมันยังบ่เห็นจักหัวเลย เกินไป เกินไปแล้ว หรือว่าอยู่แต่ตามห้องน้ำบ่เนาะพี่น้อง ยังบ่พอจักหัวเลยเฮาสิไปเบิ่งอยู่หลุมอีก คือสิบ่มานแท้หม้องนี้นะ
ตัวนั้น
ใช่ นี่ นี่บ่ โอเคตรวจสอบเบิ่งก่อนพี่น้องมีบ่ เห็นอยู่ โอ้มีแต่หมากคูน
บ่เห็นเลย
โอ้ บ่เห็นอหลีหม้องนี้นะ เออบ่เห็นหัวบ่เห็นหอยเรือน้องสุดท้ายพี่น้อง คืออยู่บ่เลย โอ้นี่ กระปูนี่ กระปู แต่ว่าเฮาอยากได้หอยเดี๋ยวนี้ เฮาบ่อยากได้บ่ได้กระปูนะ บ่เจอเลยบ่
นี่เลยน้ำ
ฮะ
ไม่ใช่น้ำคนบ่อยู่นะ
อ่าพี่น้อง อยู่นำกันบ่นี่นะ อืมนี่ตกแล้ว อืมโทษพี่น้อง อยู่นำกันเลยพี่น้อง อืมเห็ดกันพี่น้องอยู่นำกันคักเลย แม่นี่มันก็จวดเลยแล้วนี่นะ ทางใน หน้าเทียงเฮานี่นี่พี่น้องหอยเดืออีกแล้วนี่ก็สิเป็นเทียงเฮาปลาเทียงเฮา หอยเดือนะสามหัวแล้วพี่น้อง เอ้ยเจ้า พี่น้องมาดิ
ได้เวลากลับแล้ว
เมื่อแล้วพี่น้องเมื่อแล้ว ในกับบ่หลายปานใด พอได้ พอได้จี้โอ้ย ตอนนี้ก็ดึกประมาณทุ่มสองทุ่มเนาะน่าจะได้
อืมสองทุ่มครึ่ง
บ่
ประมาณนั้นเลย
เยอะ โอ้ทางกับ กลางคืนบ่ได้คือกลางเว้นเด้อพี่น้อง โอ้
รถจนบ่อยากไป
บ่อยากไปเลย อยากขึ้นครับ เดี๋ยวให้เดี๋ยวเฮาสิให้เบิ่ง ผลงานเฮากับมีหมอหอยเดือนำอยู่เด้ ตอนนี้ได้จักตัวก็ได้สามตัวได้เนาะ
เออสามสามหัวละ
เฮาก็สิเมื่อเลาะเมื่อบ่บักหอยก็บ่แน่เด้ มันพอตามทาง พอเที่ยงออกมาสองสามตัวกันในทาง มันอยู่ในเฮ็ดตัวนึง แล้วก็ในกลางทางตัวนึงแล้วก็ในนี่ ในใกล้ๆเที่ยงเฮาตัวนึง เยียดแต่ว่า มันจำบึด โอ้ตานะแบบเรื่องหาหอยบ่ได้เฮานะบ่ได้เบิ่งทางเบิ่งเลยนะ หาหอยเดือ แซ่บนะหอยเดือนะ ก้อย ย่างก้อย ครับ เนาะ ไหน
เบิดแล้วมีสามหัวเลย
ฮะ
บ่มีเลยนอนเบิดแล้ว
หอยเดือนนะ
เออ
ว้าว
อืม
เห็นมืดแล้วบาดนี้พี่น้อง เห็นแต่แสงไฟพอขับรถเด้อทีมงานกับพอพาพี่น้องขี่รถรอเลยนะทางกลับบ้าน โอ้เขียดเขียดโอ้
ตัวใหญ่
ใหญ่เติบได้ ตัวใหญ่เลยครับ ส่วนเราก็ สเตอร์เบิดบ่เจ็บเจ็บ
สเตอร์มันว่าดิ้วมันแล้ว
เนาะสเตอร์ก็
เพราะว่าสเตอร์ก็ดิ้วมันยาน
สเตอร์ก็สเตอร์แพงอีก เดี่ยวก็ไล่กันมันคือว่าแล้วมันหล่อมัน รถอันนี้มันบรรทุกหนักมันก็คือว่าแล้ว น่าจะเป็นดิ้วนะ
เจอเจอเจอ
นี่ ของแสบได้แม่งอันนี้นะเฮิร์นแม่งยังก็ แม่งยังโยบ่แม่งยัง
เออยังโยะอะไรเพราะมันสิกัด
อืม ฮะ โอ้นี่เอามาไกลๆดู โอ้ตัวลูกมันประจักอ่อนๆหนึง
อือฮึอ่อน
อืม
ปล่อยมันไปมัน
แต่ว่าบ่เอาได้พี่น้องปล่อยไปใช่ปะ เนี่ยอนุญาตขออนุญาตเฮาปล่อยหม่องเก่าเนาะ
โอ้ย
เช็ดมันสิกัดมือหมักหอยเฮาก็ปาไตขึ้นมาเลยโลออกอันนี้ได้
มันออกไปเบิดเลย
หมักหอยเดือนในสาม ในหอยนี่ก็นับบ่คู่ดอกแต่ว่าก็คู่อยู่แต่ว่า แล้วก็พี่น้องเฮาก็จะได้อำลาพาจากปิดคลิปกันเนาะพี่น้องเนาะ จังได๋ก็ขอมอบขอบใจ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องบ่าวชัยฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี